สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Sugar Glider by Pum นะคะสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่นะคะ ช่องหลักก็จะเป็นช่อง เอฟ พี ที เก้า Glider นะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมช่องนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ วันนี้ที่มาถ่ายกรงให้ดูก็คือจะมาทำคลิปบอกนะคะว่าก่อนที่เราจะเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลักๆนะคะ ในการเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ ก็สิ่งแรกเลยนะคะ เราก็ต้องหาซื้อน้องชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสีนะคะว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับการเลี้ยงดูนะคะ ในช่วง สอง เดือน สอง เดือนครึ่งเราจะสามารถเลี้ยงในตะกร้าก่อนได้นะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้ยังต้องการความอบอุ่นนะคะ ก็สามารถเลี้ยงในตะกร้าแบบนี้ ซึ่งตะกร้าก็มีขายที่ร้าน ยี่สิบ บาทนะคะ หลังจากที่เราเลี้ยงในตะกร้าแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นกรงนะคะ ก็คือกรงที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับกรงก็อ่าราคาก็จะประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สอง ก็คือที่นอนนะคะ ที่นอน บางคนอาจจะใช้เป็นกล่องนอนแบบนี้นะคะ กล่องไม้หรือว่าจะใช้เป็นกะลาก็ได้ บางคนก็อาจจะใช้เป็นที่นอนผ้านะคะ แต่ว่าแนะนำเป็นพวกกล่องนอนไม้กะลาแบบนี้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าที่นอนผ้ามันจะซึมซับฉี่แล้วก็อึนะคะ ทำให้น้องตัวเหม็น แล้วก็บางทีเล็บอาจจะไปติดกับพวกเศษด้าย ทำให้เป็นแผลหรือได้รับการบาดเจ็บนะคะสำหรับราคากล่องไม้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยนะคะ กะลาก็ประมาณ หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมที่นอนแล้วนะคะ ก็จะมีผ้านุ่มแบบนี้นะคะ หาซื้อตามร้าน ยี่สิบ บาทก็ได้ค่ะ ก็เฉลี่ยตกผืนละ อืม ห้าบาท สิบ บาทประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้รองในกะลาหรือว่าในกล่องไม้ให้เด็กๆของเรานอนนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็คือ ดอปป้อนนมนะคะ dropper ป้อนนม dropper ป้อนนมนี้ก็ราคาประมาณ สิบห้า บาทนะคะ ก็จะมีใน Shopee มีขายนะคะ อ่าสำหรับ drop ป้อนนมแล้วก็จะมีนมนะคะ นมก็จะเป็นสำหรับบ้านเราจะใช้เป็นนมแมวโคโค่แคทนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปกล่องให้ดูนะคะ อันนี้ก็แกะกล่องทิ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีถ้วยอาหารแบบนี้นะคะ อาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำก็เป็นไซส์เล็กๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นมราคาจะอยู่ที่มันก็แล้วแต่ร้านนะคะ ก็จะมี หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนถ้วยก็ประมาณ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท ขวดน้ำก็ประมาณ สามสิบห้า บาท สี่สิบ บาท อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือตัวล็อกกรงนะคะ เพื่อกันน้องชูก้าหลุดออกก็ประมาณ ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆกับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมให้ฟังอีกทีนะคะว่าเท่าไหร่ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะก็จะเป็นตาข่ายรองพื้นกรงนะคะ อาจจะใช้เป็นตาข่ายแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็จะใช้เป็นแบบผ้า แต่ว่าแบบผ้ามันก็อย่างว่านะคะ มันจะซึมซับพวกฉี่พวกอึนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตาข่ายพลาสติกแบบนี้จะดีกว่านะคะ ราคาก็เมตรละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ โดยประมาณ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะว่าในการเลี้ยงน้องชูการ์ไกลเดอร์นะคะ เราต้องใช้งบประมาณหรือว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ เผื่อหลายๆคนกำลังที่จะเก็บเงินหาซื้อน้องชูการ์ไกลเดอร์มาเลี้ยงนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายในการเตรียมอุปกรณ์คร่าวๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องราคาตัวน้องชูก้านะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับสีที่เราจะเลี้ยงนะคะว่าเราอยากจะเลี้ยงสีอะไร จะได้เก็บเงินแล้วก็เตรียมเงินถูกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ